อีกไม่กี่วัน ก็จะออกพรรษาแล้ว เวลาผ่านไป ชีวิตเราก็แก่ลงทุกวันทุกวัน เรายังฝึกตนได้ไม่ถึงไหนเลย นั้นคนเราเนี่ยสำคัญที่ฝึกตน เป็นพระก็ดีเป็นเณรก็ดีเป็นโยมเป็นชีก็ดี ก็ต้องฝึกตน ที่วัดหนองป่าพง ตอนสมัยไปอยู่ มีเณรรุ่นพี่ เณรก็จะมีมาจากที่อื่นบ้างพระก็จะมาจากที่อื่นบ้าง มา เข้าหมู่ที่วัดหนองป่าพง เราเป็นเณรมาจากพิษณุโลก ก็เป็นเณรแต่เรามาเข้าหมู่ที่วัดบึงก่อน กับหลวงพ่อโสพลแล้วก็ ถูกส่งไปวัดหนองป่าพง ปี 2526 ก่อนนั้นสมัยเราก็ถามเณร ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนว่า สมัยหลวงพ่อชาเป็นยังไงบ้าง เขาก็เล่าว่ามีอยู่เคสหนึ่ง มีเณรมาใหม่ เณรมาใหม่เขายังไม่รู้เรื่องอะไร ไอ้เณรเก่าก็แกล้ง นะ บิณฑบาตก็เอาของโยนใส่ นะ แกล้งเอาของโยนใส่บาตรบ้าง แกล้งพูด แรงๆบ้าง เณรนั้นก็เสียใจแต่ก็ไม่รู้จะทำไงอดทนเพราะตัวเองมาใหม่ ด้วยความอยากจะอยู่กับครูบาอาจารย์ก็อดทน ไอ้เณรเก่าก็หยอกเล่น หยอกเล่นบ้างอะไรบ้างวันหนึ่งเนี่ย นั่งอยู่ระหว่างฉันเนี่ยไอ้เณรนั้นเอาอะไรไม่รู้ไม่ใช่อาหารนะโยนใส่ไปในบาตร พระเห็นพอดี พระเห็นก็บอกเณรทำไมทำอย่างนั้น ทำไมไปแกล้งเขา เณรนั้นก็นิ่งเฉยไม่พูด ก็เลยไปบอกหลวงพ่อชา พอทำวัดเย็นเสร็จหลวงพ่อชาก็เรียกเณรมา เณร เจ้าไป แกล้งเณรนั่นหรือ เอาของไปโยนใส่ไปพูดจาแบบนั้นแบบนั้นใช่ไหม เณรนี่ก็เงียบไม่พูด หลวงพ่อชาถามก็ไม่พูด มึนทำเป็นไม่พูดเฉยๆหลวงพ่อชาเอ้างั้นลงโทษ ให้ไปบิณฑบาตบ้านจันทร์ บ้านที่ไกลที่สุด องค์เดียวให้เณรองค์เนี้ยไปบินองค์เดียวไปบิณฑบาตบ้านจันทร์ที่ไกลที่สุด ไปได้ไหมเณรก็เงียบไม่พูด หลวงพ่อชาก็ เรียกผ้าขาวมา ไปหาผ้ามาผืนหนึ่ง ผ้าอะไรหลวงพ่อผ้ายังก็ได้ ผ้าขาวม้าผ้าเสื้อยังก็เอามาเถอะ พอเอามาหลวงพ่อจับสึกเลย หลวงพ่อสึกเณรคืนนั้นเสื้อผ้าไม่มีไอ้เณรน้อยเณรองค์นั้นก็นอนนุ่งผ้าขาวม้าคืนหนึ่งหนาวอยู่นั่นแหละ นะ เช้ามาก็ส่งกลับบ้าน นะ หลวงพ่อชาบอก คันว่าบ่เสื่อบ่ฟังกัน ก็ อย่าอยู่ให้ลำบากญาติโยมเขาถวายอาหาร กินข้าวเป็นหนี้เขาเลย สึกไปทำนาน้ำแม่เจ้าน่ะฝึกไปช่วยพ่อช่วยแม่เถอะ แล้วท่านก็ ให้ลาสิกขาเลยนะ เนี่ยหลวงพ่อชาท่านเด็ดเดี่ยว สมัยอาจารย์เป็นเณร เจอรุ่นหลวงพ่อเลี่ยม เณรเอาขนมไปกินกุฏิ แล้วก็เอา นาฬิกาปลุกสมัยนั้นหายากมาก นาฬิกาปลุกอาจารย์วางอยู่ที่หัวนอน และเณรที่ชอบเดินผ่านชอบโผล่หน้ามาดูเพราะกุฏิมันเตี้ยเนี่ย มันเห็นนาฬิกา วันนั้นเอาไปไว้ที่ห้องมัน พอรู้เรื่องครูบาอาจารย์รู้เอ๊ะนาฬิกาผมหาย ก็เลยไปดูสงสัยเณรนี่ก็ไปดูที่กุฏิก็จริงเจอ ท่านก็เลยเรียกมา หลวงพ่อเลี่ยมไม่ทันให้ข้ามวัน ให้สึกเดี๋ยวนั้นแล้วก็ให้ส่งกลับเลย มันมาจากวัดไหนส่งมันไปวัดนั้น คือวัดที่เดิมที่เคยอยู่อยู่วัดไหน ที่ส่งมาท่านก็ให้กลับไปเลย ไม่ทันได้อะไรเลยนะ อันนี้คือครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเป็นพระเป็นเณรต้องฝึกนะ จะว่าครูบาอาจารย์ดุไม่ได้เพราะกิเลสมันหยาบมันก็ต้องเอาของหยาบ มาแก้กิเลส ถ้ากิเลสมันละเอียดเขาก็ใช้นั่งภาวนาพิจารณา นี่กิเลสมันหยาบก็ต้องเจอของหยาบ นี่ยังโชคดี ถ้าเป็นรุ่นสมัยอาจารย์เป็นเณรอาจารย์ก็ว่าเป็นเณรสมัยเป็นเณรอาจารย์ก็ว่าไม่ดื้อนะ อาจารย์ยังโดนลงโทษเลย ลงโทษไปล้างส้วม ตื่นไม่ทันสวดมนต์ก็ไปล้างส้วม นะ ฉันข้าวไม่หมดก็ไปล้างส้วม ถึงขั้นที่ว่า วันหนึ่งเนี่ยโดนลงโทษเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ท่านให้อดข้าววันหนึ่ง โทษฐานว่า พระแอบสูบบุหรี่แล้วไม่ไปบอกท่าน ท่านสั่งห้ามสูบบุหรี่แล้วพอดีพระไปสูบบุหรี่ ก็เลยโดนลงโทษ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงโทษนั้นคือเมตตา ถ้าไม่ลงโทษไม่ได้เมตตาแต่ว่าท่านไม่เมตตา ท่านปล่อยปละละเลย ครูบาอาจารย์ ถ้าท่าน ไม่เอาใจใส่ลูกศิษย์ นั่นแหละท่านขาดเมตตา เราจะเห็นบางวัดเนี่ยพระเสพยาจับได้จับนู่นจับนี่ พระทำผิดศีลผิดธรรม แล้วเจ้าวาดก็บอกว่าอาตมาไม่รู้อาตมาอยู่แต่ในกุฏิอาตมาไม่รู้เรื่อง พระบวชใหม่ประพฤติเป็นเรื่องของพระบวชใหม่ จริงๆแล้ว เจ้าวาดต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบทั้งหมด นะ จำได้ว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อมหามร บวชพระ ท่านบวชหมู่กันบวชกันหลายองค์ มีองค์หนึ่งมาจากสาขาเขาก็ส่งมาบวชด้วย กำลังบวช กราบพระปรกปรก หลวงพ่อลุกขึ้นเหยียบมือเลย เหยียบเอาเท้าเหยียบมือเลย ถามว่ามาจากวัดไหน บอกวัดนั้นวัดนี้ กลับไปเด้อ บอกบวชให้ดอกกลับไปให้อาจารย์เจ้าสอนกราบให้ใหม่ สอนกราบให้มันดีก่อนถึงค่อยมาบวช กราบพระยังปรกปรกกราบอย่างเงี้ยมันจะบวชทำไม แค่กราบพระมันยังไม่ตั้งใจเลยมันจะเป็นพระดีได้ยังไง ท่านไล่ลงโบสถ์เลย นะ ไอ้นั่นก็ตกใจเตรียมงานมาอย่างดีโดยเลยอดบวชต้องไปบวชคราวหน้า ต้องไปฝึกมาใหม่ นั้นการที่ครูบาอาจารย์เข้มงวด ท่านดุ ก็ได้พระดี หลวงปู่ชาจึงได้พระดี แม้จะมาจากวัดบ้านวัดไหน ที่ไหนก็ตามเมื่อมาลงรวมอยู่ที่หนองประพง คุณจะมาชั้นสูงชั้นต่ำ ก็ได้มาเป็นอคันตุกะก่อน จะ10 พรรษา20 พรรษาก็ต้องไปนั่งท้ายแถวก่อน ฝึกเป็นอคันตุกะแยกที่นั่งที่ฉันไม่รวมกัน คือยังไม่เป็นหมู่เดียวกัน จีวรผ้าสียังไงก็เอาสีอย่างนั้นไม่ให้เป็นหมู่เดียวกัน จนกระทั่งว่า หมู่คณะยอมรับ จึงจะให้เข้ามาร่วมหมู่มาร่วมฉันกันได้ นะ ไปใหม่ๆโอ้ถ้าไม่อดทนจริงๆก็หนี ทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดนะ โดยเฉพาะเณรนะชอบไป รู้วินัยมากกว่าพระ เวลาพระคันตุกะมาวางบาตรหมิ่นก็โดนว่า นะ ล้างบาตรไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นก็โดนเณรตำหนิ พระองค์ไหนไม่ตั้งใจอคันตุกะองค์ไหนไม่ตั้งใจ ก็อดทนไม่ได้ก็หนีไป นะคนที่ทนได้อยู่ได้ก็ จะรับเข้าหมู่ก็เป็นหมู่เดียวกันหลวงปู่ชาก็จะเอาจีวรเอาผ้าเอาบาตรเปลี่ยนให้ใหม่ไอ้ที่ซื้อมาท่านก็ให้สละไป นะให้ถูกพระวินัย นะ นั้นจึงได้พระดี ได้นักบวชเมื่อเขาได้มายาก ท่านเข้ามาด้วยความยากลำบากท่านจึงตั้งใจปฏิบัติกัน เดินจงกรมนั่งสมาธิแข่งกัน ภาวนาอดหลับอดนอนสู้กัน เดี๋ยวว่าองค์นั้นอดข้าวองค์นี้อดข้าว เห็นกันเป็นเรื่องชินตาไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด พระอดอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก เณรด้วยกันยังอด4 วัน 5 วันนะสมัยอาตมาอยู่ เณรเพื่อนกันอดข้าวแล้วอดข้าวก็ต้องทำงานนะไม่ใช่อดแล้วไปนั่งเฉยๆวันนั้นอดข้าวไปถางหญ้า เณรไปถางหญ้าเห็น ไอ้ ผักบุ้งอ่ะเณรบอกโอ้ยผักบุ้งมันเป็นตาแซบนอ เห็นมะละกอบอกโอ้ยตำบักหุ่งมันเป็นตาแซบนอ คืออดแต่4 วันมันหิว แล้ววันนั้นพอดี ท่านอาจารย์เปียกอาจารย์นันอาจารย์ตันไป อุปถากหลวงปู่ชา ก่อนจะกลับอาจารย์ตันก็ให้ขิงมากล่องนึง ขิงผงนี่แหละมากล่องนึง โอ้ดีใจเรียกไอ้เณรเณรมันก็ไม่ได้กินข้าวมา4 วัน ไปเณรผมมีปานะแล้วสมัยนั้น7 วันฉันปานะหนหนึ่ง เราก็เรียกเณรไป ตอนนั้น การที่ตามกุฏิเนี่ยถ้าต้มน้ำเนี่ยเป็นเรื่องผิด ห้ามมีการน้ำห้ามต้มน้ำในกุฏิส่วนตัว ต้องไปต้มส่วนรวมนู่นนะ ต้องไว้นู่นน่ะ วัน7 วันเขาจึงจะต้ม จะไม่มีการต้มน้ำร้อนน้ำฉันที่กุฏิไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มี วันนั้นได้ขิงผงมาโอ้ดีใจเอาน้ำใส่กา แอบต้มกลางคืนกัน นะ กลางคืนแอบต้มน้ำชากัน แอบต้มน้ำขิงกันสององค์กับเณร ทำยังไงอะ เอาน้ำขิงใส่ไป2 ซอง ใส่น้ำเกือบครึ่งกาได้4 แก้ว กินพอหวานปลาแรมปลาแรมแก้หิว ดีใจมีความสุขน้ำขิง2 ซองใส่น้ำไป4 แก้ว นะเราก็อยู่กันมา นั้น คนเราต้องฝึก ถ้าฝึกไม่ได้ก็ โตไปเราก็จะลำบากนะเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นนักปฏิบัติต้องเป็นนักรบ นักรบต้องกล้าหาญเด็ดเดี่ยวต้องต่อสู้ จะเจ็บจะปวดก็ต้องอดทน นะอดทนต่ออารมณ์ที่มากระทบใจเรา อดทนต่อคำสั่งสอน อดทนต่อกิเลสยั่วยุ ความอยากในจิตใจของเรา อดทนต่อเอกลาภ ของดีของไม่ดี อยากได้ของดีอดทนต่อรสอาหาร อยากกินนั่นกินนี่นะต้องอดทน ถ้าผ่านได้เราจึงจะเป็น นักบวชที่ดี นะ ต่อไปรับพรนะ